เอาละครับคุณผู้ชมสำหรับใช้หมดขอเม้าท์ใน อี พี นี้นะครับเรามาต่อกันที่ part สองกันดีกว่าครับในครีมซองเซเว่นที่น้องโก้ใช้หมดแล้วจะมารวบรวมให้ฟังว่าไอเทมไหนดีไอเทมไหนเด็ดนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาต่อกันที่ครีมซองเซเว่นซองนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับซองนี้นะครับน้องโก้ได้ใช้ไปหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆๆๆนะครับแล้วก็มันดีจริงๆมันเด็ดจริงๆนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเซรั่มนะครับหัวไชเท้าลดฝ้าจาก sistar นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าเซรั่มหัวไชเท้าลดฝ้าจาก sistar ตัวนี้นะครับเขาก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำนะครับให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนดูกระจ่างใสมากขึ้นนะครับด้วยสารสกัดจากเจ้าตัวหัวไชเท้านะครับแล้วก็ยังมีพวก arbutin มีคอลลาเจนมี hyaluron อะไรพวกนี้นะครับให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสนั่นเองครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้แล้วนะครับมันจะเห็นผลในเรื่องของผิวที่มันดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็ดูสว่างขึ้นดูขาวขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็พวกรอยสิวรอยดำเนี่ยมันจางลงได้ค่อนข้างไวนะครับน้องโก้ถึงชอบเจ้าตัวนี้มากๆแล้วก็พูดถึงรีวิวถึงอยู่บ่อยๆนะครับใครที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาฝ้าแบบน้องโก้นะครับแต่ก็อยากให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นน้องโก้ก็แนะนำว่าอยากให้ลองใช้ครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ซองที่สองนะครับนั่นคือเจ้าตัว Pond's นะครับตัวนี้เป็น Ultimate Youth Essence นะครับเป็น Essence ที่เลิศมากนะครับจาก Pond's นะครับน้องก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากน้องโก้ให้ความรู้สึกคล้ายๆเจ้าตัว L'Oreal Youth Code นะครับคล้ายกันเลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้มันจะมีกลิ่นน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Pond's เขานะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูผิวโดยองค์รวมนะครับให้ผิวเนี่ยดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นดูอ่อนเยาว์มากขึ้นแล้วก็ความชุ่มชื้นมาดีมากๆลดพวกริ้วรอยความเหี่ยวย่นต่างๆได้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ถามว่าสิ่งที่น้องโก้ชอบมากๆจากเจ้าตัวนี้คืออะไรนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันจะเห็นผลมากๆกับผิวที่รู้สึกว่ามันดูหมองๆดูโทรมๆพักผ่อนน้อยดูแบบไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยสดชื่นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมที่ชื่อว่า Bifida Ferment Essence นะครับมันจะเป็นส่วนผสมที่มีการหมักบ่มของเจ้าตัวยีสต์ตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมันจะไปเน้นช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนะครับกู้ผิวได้อย่างดีมากๆน้องโก้ก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันจะเป็นส่วนผสมที่ถูกกับผิวหน้าน้องโก้น้องโก้เป็นคนที่ชอบส่วนผสมที่มีการหมักหมักบ่มบ่มดองดองอะไรประมาณนี้นะครับใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันฟูหน้ามันเด้งแล้วก็หน้ามันค่อนข้างนุ่มดูกระจ่างใสความสดชื่นดีมากๆความชุ่มชื้นดีมากๆครับต่อมาสำหรับซองที่สามนะครับใครไม่เป็นสิวไม่รู้หรอกนะครับแล้วก็กลับมาใช้เจ้าตัวนี้อีกแล้วนะครับนั่นคือเจ้าโรจูคิสนะครับเป็น ซี ซี เซรั่มสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวเจ้าซองสีเขียวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้เคยรีวิวมาเมื่อนานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ได้หยุดใช้ไปช่วงหนึ่งแต่พอเริ่มกลับมาเป็นสิวอีกนะครับก็กลับมาใช้แล้วก็ซองนี้หมดไปแล้วนะครับนั่นคือซองที่สองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับความดีงามของเขาคือมันเป็น ซี ซี เซรั่มนะครับที่เนื้อบางเบาสามารถปกปิดได้น้อยมากๆแต่ทำให้ผิวนะครับดูแบบว่าดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสมากขึ้นแล้วก็ปกปิดพวกรอยสิวจุดด่างดำอาจจะไม่ได้มากแต่รู้สึกว่าใช้แล้วมันสบายใจมันไม่ก่อให้เกิดการอุดตันของสิวเพิ่มมากขึ้นนะครับน้องโก้ใช้เจ้าตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามัน safe มากๆในเรื่องของการอยากทำให้ผิวสวยด้วยแต่ก็ป้องกันการเป็นสิวด้วยนะครับน้องโก้ถือว่าเจ้าตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆใครที่มีปัญหาเรื่องรอยสิวมีปัญหาสิวแล้วกลัวในเรื่องของการอุดตันแต่ก็อยากใช้พวก บี บี ครีม ซี ซี ครีมนะครับเจ้าตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันครับเอาละครับเรามาต่อกันที่เซรั่มตัวนี้จากการนิเย่กันดีกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น้องโก้ชอบมากๆในช่วงหลังๆมานี้นะครับรู้สึกว่าใช้แล้วดีมากกับผิวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวซากุระนะครับ hyaluron booster serum อะไรประมาณนี้นะครับเออประมาณนี้นะน้องโก้ก็พอคุ้นๆชื่อนะครับเจ้าตัวนี้นะครับข้อดีงามของเขาคือมันมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากซากุระนอกจากในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นแล้วนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวได้อย่างดีมากๆถามว่าน้องโก้เห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสไหมก็ยังไม่ได้เห็นผลชัดขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่าในเรื่องของความชุ่มชื้นเจ้าตัวนี้มันจะเป็นเนื้อที่ดีมากแล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นได้อย่างดีจริงๆน้องโก้ไม่แน่ใจว่าซองนี้ยังจะพอมีเนื้อให้เห็นหรือเปล่านะครับนี่มีเนื้อนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นเนื้อเซรั่มเจลเจลใสๆแบบนี้แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะเข้มข้นพอสมควรครับคุณผู้ชมแต่พอเวลาเราเกลี่ยลงบนผิวแล้วให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันซึมลงสู่ผิวได้เร็วไม่เหนียวเหนอะหนะอีกด้วยนะครับคนผิวมันแบบน้องโก้เนี่ยใช้แล้วยังรู้สึกว่ามันสบายแต่ก็เติมความชุ่มชื้นได้ดีนะครับน้องโก้ก็เลยชอบเจ้าตัวนี้อีก item หนึ่งเหมือนกันนะครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่ซองนี้จากการนิเย่ต่อกันเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว Pro Collagen Booster Serum นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนผสมนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว pro collagen ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวให้ผิวเนี่ยดูยืดหยุ่นดูกระชับมากขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีสารสกัดจากเจ้าตัวเมล็ดองุ่นนะครับช่วยในเรื่องของให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสมากขึ้นถามว่าเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกอะไรบ้างนะครับนอกจากในเรื่องของความชุ่มชื้นมากๆแล้วผิวมันยังรู้สึกว่ามันสดใสขึ้นจริงๆและที่เห็นชัดมากเลยก็คือในเรื่องของผิวนะครับมันดูนุ่มมันดูเด้งมากๆเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ได้ใช้หมดมาประมาณสองซองแล้วนะครับแล้วก็รีวิวไปแล้วว่าเจ้าตัวนี้เป็น item หนึ่งที่เด็ดมากๆอยากให้คุณผู้ชมได้ลองนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวที่มันดูหย่อนคล้อยนะครับหรือว่าความชุ่มชื้นไม่ค่อยมีอยากให้ผิวดูนุ่มดูเด้งนะครับก็แนะนำมากๆเหมือนกันครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่อาหารเสริมจากเซเว่นกันบ้างดีกว่านะครับตัวหนึ่งที่น้องโก้ได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันเลิศมากมันดีมากๆนะครับแต่น้องโก้ก็ทิ้งซองไปแล้วนะครับอันนี้เป็นซองใหม่ของเขานะครับหลังจากที่รีวิวไปนะครับนั่นคือเจ้าตัวสมูโต Aloe Fiber Mix นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับคุณสมบัติของเขาคือเขามีส่วนผสมนะครับที่เป็นสารสกัดจากพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีเจ้าตัวไฟเบอร์สูงถึง หมื่น มิลลิกรัมนะครับและที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้เลยว่าจากการทานเจ้าตัวนี้หนึ่งซองนะครับจะเทียบเท่ากับการทานสลัดผัก ถึง หนึ่ง จานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบการขับถ่ายนะครับ แล้วก็ระบบย่อยเนี่ยให้ทำงานได้อย่างดีมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จากที่น้องโก้ได้ทานมา สอง ซองแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังคงที่จะซื้อซ้ำทานอยู่นะครับ บางทีก็ซื้อทานบ้าง บางทีก็ไม่ได้ทานนะครับ จะเน้นทานในช่วงที่เวลารู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ หรือว่าจำเป็นต้องทานมื้อใหญ่ๆ อย่างเช่นหมูกระทะ ปิ้งย่างนู่นนี่นั่นนะครับ น้องโก้ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาลองทานดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้แบบดีมากๆจริงๆ โดยที่เราก็ไม่ปวดท้องไม่ถ่ายเรี่ยราดนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ถือว่า work มากๆ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับ อยากให้ถ่ายดีๆ แล้วก็เข้าห้องน้ำง่ายๆนะครับ น้องโก้ก็แนะนำว่าให้ลองเหมือนกันครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่ อี อี Cushion นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้จากจุฬาเฮิร์บนะครับ เป็น อี อี Cushion แตงโมนั่นเองครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็น อี อี Cushion ที่เนื้อบางเบานะครับ แล้วก็มีสารบำรุง สารสกัดเข้มข้นจากแตงโมนะครับ ให้ผิวเนี่ยนะครับ ดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับ ปกปิดรอยดำ รอยแดง รอยสิว แล้วก็ยังมีสารกันแดดอีกด้วยนะครับ ด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ อยู่ที่ สาม บวกนั่นเองนะครับ สิ่งที่น้องก็ชอบมากๆจากเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความบางเบาของเนื้อ อี อี Cushion ของเขานะครับ มันบางเบาจริงๆ เกลี่ยได้ง่าย และที่สำคัญคือสีโอเคมากนะครับ คือสีเหมาะกับคนบ้านเรามากๆนะครับ เหมาะกับประเทศไทยมากๆ รู้สึกว่ามันเป็นสีที่ออกอมขาวอมเหลืองนะครับ เวลาใช้แล้วนะครับ มันทำให้ผิวเนี่ยดูสว่างขึ้น ดูกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆนะครับ แล้วก็สีผิวเนี่ยมันดูสม่ำเสมอ ดูสวย แล้วก็ดูธรรมชาติมากๆ น้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้ชอบมากๆนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แนะนำเลยใครที่กำลังมองหาพวก อี อี Cushion นะครับ หรือว่า cushion ที่บางเบาปกปิดได้กลางๆนะครับ ให้ผิวเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้น แนะนำมากๆ เป็นไอเทมที่ถูกและดีครับ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมที่น้องโก้ใช้หมดแล้วมาเมาส์ให้ฟังนะครับว่าไอเทมไหนดีไอเทมไหนเด็ดเป็นครีมซองเซเว่นในช่วงเวลา สอง เดือนที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะครับ ใครดูครบทั้ง สอง คลิปบ้างครับ ถ้าใครดูครบนะครับแล้วก็มีไอเทมไหนที่น่าสนใจใช้ดีนะครับ ก็ลองแชร์ลองคอมเมนต์มาบอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างนะครับ หรือว่าใครที่สนใจไอเทมไหนนะครับ สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูว่าคุณผู้ชมมีสภาพผิวแบบไหน มีปัญหาผิวแบบไหนก็ลองเลือกไอเทมนั้นดูนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย